สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ MSX นะครับ วันนี้วันที่ 29 เมษายน 256 เนาะรถใหม่เลยนะ มาติดตอนกลางวันนะครับ รถ ป้ายทะเบียน เชียงรายนะครับ 720 ป้ายแดง ไม่ใช่ป้ายจริง ไมล์รถอยู่ที่ 820 กิโลนะครับ เพิ่งออกได้ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะเดี๋ยวจะมาโชว์การขโมยดูนะครับ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยขโมยรถไปเลยนะเดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยให้ดูในการกดล็อก2ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดล็อก2ครั้งดู ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละ ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องเขาเลยรำคาญกันเนาะเขาเลยไม่ติดกัน ผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจเข้าไป แทงปุ๊บบิด รถร้องรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่หมดเท่านั้น แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะฮะขี่รถออกฝนได้เลยเนาะการขโมยทั่วไปขี่รถออกฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะเดี๋ยวผมจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทในน้ำให้ดู รถติดเลยนะครับ ให้กระดับเครื่องกดดับนี่ครับ กดอีกทีนะ1 2สั่งนะ สั่งสตาร์ทที่รีโมทได้เลยเนาะรีโมทกันน้ำด้วยขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเราไป เขาสตาร์ทรถไป เราลืมล็อกรถนะครับ เราเห็นเฮ้ยมันขโมยรถเรา ให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถก็ดับนะครับ เราก็ตามมาเอารถมาเนาะ กันขโมยราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้ 1 ปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ Facebook ผมนะครับ search คำว่า ร้านกันขโมยรถนะครับ search คำว่าร้านกันขโมยรถหรือว่าเว็บไซต์ผมพิมพ์ภาษาไทยตรงๆเลย พิมพ์คำว่ากันขโมยรถ .com เนาะ ก็วันนี้ติดวีคันเนาะวันที่ 29 เมษายน 256 เนาะโอเคครับครับ